สวัสดีครับพี่น้องครับพอกันทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ พี่น้องครับ วัดวัดหยังก่อนน้องวัดหยังก่อนวัดบันผือ
อรุณรังสี
วัดอรุณรังสี
โอ้ยโบแมนวัดน้ำเกียง
เออวัดน้ำกินนั่นเลยเห็นบ่ ข้อมูลคาดเคลื่อนนะพี่น้องครับ
แต่ว่าอยู่อำเภอสำโรงครับจังหวัดอุบลราชธานีครับเราเดินทางมาจาก
ครับผม ตอนนี้เขาเขาได้ถุงยังครับ
ทุ่งพัก
ถุงผัก
ไปค่ะเพื่อนให้จัด
เอาคือสิได้ผักครับ
ห้องสั่งก๋วยเตี๋ยว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะครับผม
จากที่เราเดินทางมาจาก
ไม่ได้เดินครับเพราะขี่รถมาครับ
โอ้ย เดินทาง จากบ้านพ้นคาครับ
ครับ เพราะอุ่นอัวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เขาสั่งไปแล้วครับตอนนี้ ถ้าเพิ่น
เหลืองเดี๋ยวเด้อค่ะตัวนี้ของเพิ่นเด้อค่ะ
โอ้ของเพิ่นของเพิ่นบ่แม่นของเฮา อย่างมาอย่างดี
ไม่ยังหิวตาละอุ้ย
ปรุงบ่คะ
อันนี้ครับ
ปรุงเอาบ่คะหรือว่าเอาแบบซองเอา
ปรุงปรุงเอาครับ
เอาไอ้ปรุงเลยบ่
ปรุงปรุงปรุง ชิมก่อนปรุง อ๋อหรือว่าเฮาสามารถเอาไปปรุงเองได้
ปรุงอยู่นี่เด้อค่ะ
แล้วก็น้ำปลาเด้บัดนี้เฮาสิใส่จังได
นี่ค่ะ
อ๋อ
จัดการได้เองเลยค่ะ
ให้เฮาปรุงก่อนใส่น้ำ
ที่
แมน
โอ้เอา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  ก่อนมัดปากกันบ่
แมนครับ
โอ้ ตอนนี้เฮาหาเสบียงบ่ได้
ต้องไปอาบน้ำ
ออกไปข้างนอกพุ่นนะว่าสิไปหากินข้าว
บ่มี
บ่มีได้ไปอาบน้ำอยู่ปั๊มพิธี
โอ้เดี๋ยวรู้เท่าไหร่เด้อค่ะแม่
ได้สิแลกเงินบ่ครับ
ครับมีบ่ลูก
แบ่งกันครับ
แบ่งห้าร้อย
แบ่งเอาแบ่ง
เอาแบ่งร้อยก็ได้แบ่งเก้าก็ได้นี่ก็เอามา
เออ
ค่ะมีเลี้ยงค่ะปรุงมาเลย
อ๋อมีเลี้ยง ของ
มีเลี้ยง
น้องตัน เดี๋ยว
แม่จานเอาผังเลยค่ะของแม่
จัดแล้ว
เรียบร้อย
นี่นะครับพี่น้องเฮา
นี่นะคะเครื่องปรุง
อ๋อเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ หาเสบียงครับพุ่นรถจอดด้วยพุ่นครับ ในวัดอยู่นี่ครับ มองที่ทำการแสดงมาเลี้ยงอยู่นี่ครับเลี้ยวซ้ายลงไปนี่ฟึบเพิ่นจะไปตั้งเวทีอยู่กลางไฮ่นา อันนี้อีหยังนี่ครับนี่เครื่องดื่มตัวนี้เครื่องดื่มตัวนี้โอ้ ชานมไข่มุกโอ้ยเสียดายเด้เนาะ <coughs> น้ำเย็นไม่ได้กินได้แต่น้ำร้อนครับ มีชาเขียวร้อนบ่โอ้บ่มีหรอกครับ เมนูเย็นไหมมาสั่งร้อนเพิ่นใครตัวเพิ่นบ่แกงร้อนใส่
ก็บอกเนาะมาจากรายการอย่างเนาะจ้า
อันนี้ครับ
มาจากรายการอย่างน้อย
อ๋อช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับทีมงานในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแม่
อ๋อ่
นี แม่ไปเบิ่งเจ้าของนะ
อืม เจ้าของไม่แลกเอ้าเอาแบ่งห้าร้อยมาแลกกันน้ำเขา
อือนั่นน่ะ
เด็กแมว
เอ้ย
อืม
เงินติบเลย
นี่
ชาเขียว
เจ้าของมาแลกเอาสี่ร้อย
ตันตัวสั่งชาเขียวติ โอ้ยตัวคือกินเย็นอ้างอ้ายแท้อ้ายกินบ่ได้ไหม
เออเอามาสี่ร้อย
อ้ายกินได้แต่ร้อนไหม
มันจังสิซื่นแล้วฮะก็จังสิไปนอนซื่นแล้วฮะก็สิไปนอนฮะแบบใดบ่
เป็นบอสอง สี่ร้อยแปดสิบ
สั่งร้อนให้นะ
รถขายแต่เย็น
ปรุงแม่เลยปรุงแม่เลย
ขอบคุณค่
เฮาสิกินเย็นให้มันซืนเพื่อที่เฮาสิไปนอน
เออ เอ้ยมาแล้วมาที่นี่ครับวุ้นเส้นครับ ขออนุญาตปรุงจักชั่วโมงครึ่งนะพี่น้องครับ
ไม่ได้แล้วค่ะเนาะ
อันนี้ครับ
เคยพ่วงมาท่านเอาเนาะค่ะ
ยังครับยัง ถ้วยโฟมน้ำเอาอันซ่อมน้ำนะครับนะโอ้ซ่อมโอ้อิหยังเกาะตะเกียบโอ้
เกียบ ตะเกียบมันมีอยู่แล้วนี่ นี่ดินี่ดิ
ที่ อ๋ออันนี้มันคือบ่ออกว่ะ
เปิดดิ
โอ้เปิดให้อ่านหน่อย
โอ้ พระเอกเอ้า
<laughs> มันมือเดียวเนาะสูมือหนึ่งค่าถ่ายคลิป คันสีไส้
ใส่อะไรอยู่บ่
คันสีไส้ก็
นี่เลขเลขหางประทัด
ย่าน ย่านว่าอันนั้นอันนี้นะก็เลย ใส่หลายๆครับ ชิมก่อนปรุง
แต่ก็ได้ปรุงคือเก่าก็เลยปรุงไปเลยเป็นหยัง
เออเขาใส่เป็นหยัง
ใส่น้ำปลาเยอะๆจะได้เค็มๆ
เออเจ้าว่ามันจูนมาครับผม
แค่นี้บอก
จุดบักกะโพกจังไหนจุดประทัดตัว
เอา เข้า
ใส่คำบอกมันถูกต้องแน่ประทัด
อันเดียวกัน
บังกะโพก ถูกต้องแล้วบังกะโพก เออ เอาเปิดให้แน่น้องเปิดให้แน่ พริกเผ็ดบ่ครับ
ครับ
เฮ็ด
แม่ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดค่ะ
เนาะกันบ่เผ็ดก็บ่แม่นพริกแล้วเนาะ พริกมันต้องเผ็ด อุ้ยพุ่นนะ เรียบร้อย อ้าวครับ แม่ค้า
ฝนตกนะครับผม
ค่ะ
ครับผม มึงแน่พี่น้องครับเป็นแต่เสียบของเราอยู่เด้
เกี๊ยวไก่
ผมให้เลยนี่
ไปกินได้แล้ว
บอกอีกว่าโดนกระเบิดนี่ครับรถบัสหมอลำมาหอด
แม่น
สองคันเบิด ขายน้ำกับท่านครับ
เชื่อ
อีหลี
หมด
<laughs> สาธุ
อีหลี
อีหลีจะว่าลองสาธุยาก
อีหลีครับ
ไอ้ที่ข้านบ่น้ำเขาบุญละ
มันมันกรอบ
เสียบเลยค่ะ ขายแต่ยูโซนนี่
ไปหาคนอุบลมาครับ
เมียนค่ะ
เกือบตัวนี้เกือบเป็นว่าคนอยู่สมองตัวนี้
เป็นหยัง
<laughs> นี่ละค่ะยูโซนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ยูโซนตำบล
อ่า
สำเนียงอุบล
แม่นวะ
สำเนียงอุบลไม่ผิดเด้
เออ เดี๋ยวพี่น้องเขาคนนะ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังครับ หัวเข่าไก่บ่
นี่
ข้อ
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 กับหัวเข้าอะไร
ไก่
คอข้อบ่คือคอ
ข้อไก่ค่ะ
ข้อไก่
โอ้คอไก่
ไปด้วยค่ะแม่คุย
อ้าโถ แบบว่าบ่ต้องมีร้านหน้าร้านยากเลยใส่รถเข็นไปได้ซุหม้อง
น้ำซุปผม
ค่ะ
น้ำ ครบครบแล้วบ่ครับ
ลายบ่คะ ค่ะ
ใส่แล้วครับครบแล้วครับ
ได้อีกบ่คะ
บ่อยากได้ใช้เท้า
อ๋อได้ค่ะได้
ใส่เฮ็ดหยังเท้า
<laughs> หัวไชเท้า
โอ้หัวไชเท้า บ่ว่าจั่งใด
เป็นหยำไหม
อ่าครับมันหลายโพดครับ <laughs> หลายโพดมันหลายโพด โอ้ เอาพี่น้องเฮา มาเด้อครับกินก๋วยเตี๋ยวผู้ใดล่ะ มัน
จักบ่ได้เอิ้นไปเรื่อยดิเรื่อย
จักแล้ว ว่าสิว่าคือกินคือบ่เอิ้นว่าสิว่าเฮายิงว่าเฮาหยังอีก
ว่าท่าใหญ่อีก
เป็นจังได๋คันจับกล้องขึ้นไปเป็นเว้าดูๆโลดมันเป็นจังไดเนาะ เนี่ย
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
จ่ายเพิ่นแม่ตัน
แปดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบหนึ่งสอง
แปดสิบบาท
เอาหนึ่งสอง
แปดสิบบาทอันละสี่สิบบ่ครับ
ค่ะ
โอ้โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ใช้บริการเพิ่นนี่ต้องวางสิเนาะ เอา
ก็อีเออเอง
เอา
ไม่ได้ครับ
สิไปซื้อน้ำก่อน
ไม่ได้นำแพทย์ไปมั้ย
โอ้นี่บ่โอ้มันหนัก ซื้อทีละขวดเอา
เอาไปถึงไม่ว่างไงไหม
ว่างไว้เองเด้มันหนักรถ พี่น้องครับตอนนี้เฮาอยู่นี่ อยู่ร้านค้าเพิ่นนะครับ
ขายเป็นแพ็คนอกจากเขาจะสืบเป็น
โชคชัยถูกกว่าคุ้มกว่า นี่ไหมครับ ถ้าซื้อเป็นแพ็คมันหนักเว้ย
เขาจับมีแต่แซ่ไหม
เออแซ่เขาก็สิกินตัวตดดูดอยู่หันแข้งเย็นก็แซ่บเป็นตัวนั้น ไข่ก็มีนะครับ ตันตัน เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
ก็นั่นแหละน้ำปลา
นั่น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 ข้างใต้
สี่สิบ
โอ้ยแป้งครับแป้งแป้ง เอาจักสองขวดก็พอละ เอาพูดละขวด ฮอตแป้งฮอตเบิร์ดครับพี่น้องครับตอนนี้เขามาซื้อแป้งใหม่ครับ ขอเป็นแป้งที่พกพาได้นะครับผม แป้งที่พกพาได้เอานี่ก็พอละมั้งเอานี่ละ ท่านไอเห็นอันนั้นกระจกหน่อย
เนี่ย
กระจกหน่อยวะห้าเธอตัวอยากได้
อ๋อ
เขาจะบ่มีอันนั้นบ่อุ้ยถุง
หมอเป็นผู้งอน
บ่ไปหัน
มันเป็นซองใส่
ถุงร้อน เจอแล้ว ดีน่า มันต้อง รสหวานตัวนี้ นี่ครับ เอาอันนี้น้ำแพ็คหนึ่ง เอาพี่น้องเข้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพื่อนสมีครับเดี๋ยวจะอยากจ่ายเงินนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ